มาดูกันต่อนะฮะพาดหัวข่าวของบูมเบิร์กวันนี้น่าสนใจครับบอกเลยนะบอกว่าเอ้ยไอ้ tariff เนี่ยหรือไอ้การขึ้นภาษีของอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะแบบ no longer have any shock value to market นะครับคงจะไม่ทำให้ตลาดช็อกแล้วนะมั้งนะฮะต่อไปนี้โดนัลด์ทรัมป์จะประกาศขึ้นภาษีอะไรอีกต่างๆนานามากมายมันก็คงไม่ได้ทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมากมายนะแต่ตลาดเองก็คงจะเหมือนเดิมสังเกตจากตลาดหุ้นเองคริปโตเองก็เริ่มไม่ให้ค่าไม่ได้วิ่งโดดเดดอะไรมากมายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะนี่คือการวิเคราะห์นะจากทาง Bloomberg นะฮะก็เลยหยิบมาให้ดูทีนี้มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาดูข่าวต่อมานะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้มีแค่ไม้ตายเรื่องภาษีนะจ๊ะก่อนจะไปดูตรงนั้นนะคุณดูการแถลงการของคุณโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วกันนะครับเนื่องจาก deadline นะฮะจำได้ไหมว่าวันที่ยี่สิบนะวันสาบานตนของคุณโดนัลด์ทรัมป์พอสาบานตนเสร็จวันต่อมานะฮะประกาศขึ้นภาษีใส่แคนาดาเม็กซิโกจีนจีนเนี่ยขึ้นเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แคนาดาเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอตะไว้ก่อนนะครับ postpone นะเลื่อนไปเดือนหนึ่งไอ้คำว่าเลื่อนไปเดือนหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่าถ้าประกาศขึ้นภาษีวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบเอ็ดนะเดือนเดือนหน้าแล้วนะที่จะต้องเจอนะครับคือการพูดครั้งเนี้ยผมว่านะอาจจะมีการพูดคุยกับแคนาดากับเม็กซิโกแต่ไม่ลงตัวไม่ลงตัวเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแกไม่ชอบคุยกันส่วนตัวนะแกชอบออกสื่อแกชอบประกาศให้โลกรู้ว่าคุยแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะก็สังเกตจากอากัปกิริยาแกเป็นต้นนะแกเน้นย้ำครับบอกว่าภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขึ้นใส่แคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะจ๊ะนะครับไม่มีแผนยกเลิกนะจ๊ะแสดงว่าเอ่อแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยยังให้คำตอบกับคุณโดนัลด์ทรัมป์แบบเต็มตัวไม่ได้แบบที่ต้องการไม่ได้นะฮะคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยเหมือนขู่ต่อไปบอกว่าถ้ายังไม่มาคุยนะทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยฉันจะยังขึ้นเหมือนเดิมนะจ๊ะอืมอ่ะเดี๋ยวรอฟังบางช่วงบางตอนนิดนึงฮะ
On time with the tariffs, and it seems like that's uh, moving along very rapidly. We've been mistreated very badly by many countries, not just Canada and Mexico. Uh, we've been taken advantage of. We were led by, in some cases, fools, because anybody that would sign documents like they signed, where they were able to take advantage of the American people, like has happened over the last long period of time, except for a little four-year period that uh, took place four years ago. Uh, but uh, anybody that would agree to allow this to happen to our country uh, should be ashamed of themselves. No, the, the tariffs are going forward on time.
เห็นไหม The tariff is going forward นะครับภาษีเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปนะ on time ตรงเวลานะตามตามตารางเลย
On schedule.
on schedule นะฮะ
Uh, this is uh, an abuse that took place for many, many years. And I'm not even blaming
นี่คือสิ่งที่ต้องชดเชยแล้วกันนะกับหลายปีที่ผ่านมานะครับ
The other countries that did this, I, I blame our leadership for allowing
ผมเนี่ยไม่ได้โทษประเทศอื่นๆเลยนะที่มาได้ดุลการค้าของจากเราไปเนี่ยผมโทษ ไอ้ผู้นำก่อนหน้าของเราเนี่ยแหละนะฮะที่ปล่อยให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น
it to happen. I mean, you know, who can blame them if they made these great deals with the United States, took advantage of the United States
อืมก็ว่าโจ ไบเดนแล้วก็ คนอื่นๆก่อนหน้านี้ นะ มันผู้นำก่อนหน้านี้แหละนะฮะของ United States เนี่ย ยู เอส เอ เนี่ยไปทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยมันได้ผลประโยชน์กอบโกยจากอเมริกานะประมาณนี้นะครับจริงๆถ้าฟังในมุมมองของประเทศอื่นเนี่ยมองมาก็จะส่ายหัวเหมือนกันนะบอก อืมนะฮะส่ายหัวเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆเรื่องอเมริกาก็ไปเอาผลประโยชน์จากคนอื่นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าบางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเลือกหยิบเฉพาะบางมุมนะที่ตัวเองคิดว่าอเมริกาเสียเปรียบนะแต่จะเอาคืนนะฮะแต่จุดไหนที่ตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ยก็ผ่านไปนะฮะ
on, uh, on manufacturing, on just about everything, every aspect that you can imagine they took advantage of. I look at
นะทุกๆมุมเลยนะก็เอามาใช้ประโยชน์จากอเมริกาไปหมด นะ
some of these agreements, I'd read them at night and I'd say, who would
พูดซะน่าสงสารเลยนะ
ever sign a thing like this? So the tariffs will go forward, yes, and we're gonna make up a lot of
เพราะ ฉะนั้นนะภาษี จะยังคงเหมือนเดิมมาไม่ต้องไม่ต้องมา
territory. We're gonna,
เปลี่ยนแปลง
all we want is reciprocal. We want reciprocity. We wanna have, uh, the same. So if somebody charges us, we charge them. It's very simple.
อ่า
But
ก็แค่แบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะก็คือถ้า somebody charge us ถ้ามีใครมาชาร์จเรานะฮะคือมาเก็บเก็บตังเราเก็บค่าภาษีเราเราก็ชาร์จกลับแค่นั้นเองนะฮะ
Uh, it'll be very good for our country. Our country will be extremely, uh, liquid and rich again.
มันก็จะดี กับประเทศเรา แล้วเราก็จะกลับมาร่ำรวยอีกครั้งนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับเราก็ฟังจนชินละนะวันนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็มาสไตล์นี้นะครับอ่ะมาตรการต่อมาครับที่เป็นพาดหัวข่าว Bloomberg ชัดเจนเลยก็คืออันนี้เลยนะครับโดนัลด์ทรัมป์ครับตอนนี้ระหว่างที่รอการขึ้นภาษีนะใส่แคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยก็ซัดก่อนเลยนะครับการลงทุนจากจีนนะฮะต่อไปนี้ครับจะมีปัญหาแล้วนะนักลงทุนจีนที่จะเข้าลงทุนในสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่เทคต่างๆนะฮะรู้อยู่ว่าบริษัทอะไรนะฮะ มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าจะมีข้อจำกัดมี limitation หลายเรื่องที่ตั้งใส่บริษัทจีนอ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยหนักขนาดไหนคุณดูนะการแบนของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปไกลขนาดไหนนะครับจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมฟรีนะเก็บค่าธรรมเนียมใส่การใช้ commercial ship made in China oh my god นะฮะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเรือสินค้าครับที่ขนสินค้าเนาะแล้วเรือเนี่ย made in China เรือที่มันผลิตที่จีนเนี่ยต้องโดนนะฮะต้องโดนเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มย้ำนะค่าธรรมเนียมไม่ใช่ค่าภาษีนะนอกจากค่าภาษีที่โดนเนี่ยสินค้ามาจากจีนโดนแล้วนะเรือที่ผลิตในจีนเนี่ย <laughs> เรือที่ made in China เนี่ยก็โดนเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มอีกนะฮะก็จะไปกันใหญ่แล้วนะฮะทั้งจีนเนี่ยจะโดนหลายมุมนะทั้งเรื่องของภาษีเองเรื่องค่าธรรมเนียมถ้าคุณมาจากจีนคุณโดนค่าธรรมเนียมเพิ่มโดนภาษีเพิ่มแล้วก็ บริษัทที่จะมาลงทุนนะโดยเฉพาะยิ่งบริษัทใหญ่ๆ บริษัท tech อะไรเงี้ยในในตลาดเนี่ยของอเมริกาก็จะโดนข้อจำกัดโดนกฎเกณฑ์เพิ่มเติมบล็อกขึ้นไปอีกนะเพื่อให้การลงทุนมันยากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็ชัดเจนนะจะเอาให้หนักกันไปเลยนะเริ่มยกมาตรการนอกเหนือจากภาษีนะฮะทันทีที่ประกาศเรื่องนี้ออกมาครับนะฮะ reaction ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็ไม่หนีไม่พ้นอาลีบาบาผู้ซึ่งหุ้นเพิ่งขึ้นไปเมื่อตะกี้นี่เองเมื่อวานที่ผ่านมาการคืนดีกันเราเห็นภาพแจ็คหม่านะหม่าหยุนกับสีจิ้นผิงนะฮะก็อยู่ในการประชุมเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะหม่าหยุนก็ได้เข้าไปมา lead ตัวอาลีบาบาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงการวิพากษ์วิจารณ์ของแจ็คหม่าหลังๆก็ไม่มีแล้วนะฮะทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะครับหุ้นก็ขึ้นนะฮะแล้วก็หลายๆสำนักข่าวก็ เอ ไอ ของอาลีบาบามาแล้วทุกอย่างกำลังจะดีแล้วนะพอเจอเรื่องนี้ของโดนัลด์ทรัมป์เข้าไปตกทันทีเลยนะฮะก็หุ้นอาลีบาบาครับตกลงร่วงหล่นทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ drop ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ งงเหมือนกันนะแล้วก็เป็นการตกที่รุนแรงที่สุดภายในวันเดียวเลยนะของอาลีบาบางงเหมือนกันทุกคนก็ไม่เคยเจอดิ่งลงเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับก็ชัดเจนเลยว่านโยบายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะสกัดกั้นเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ต่างๆบริษัท tech ที่จะทำ จี ดี พี ให้กับประเทศจีนเนี่ยก็สกัดกั้นมันให้หมดเลยแล้วกันนะฮะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรอดูสงครามการค้าเรื่องนี้กันต่อไปเรื่อยๆยาวๆแล้วกันนะครับ